สวัสดีครับคุณผู้ชมขณะนี้ก็มีข่าวด่วนเข้ามานะครับนั่นก็คือรัสเซียนั้นได้ประกาศสงครามกับยูเครนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับคุณผู้ชมนายกรัฐมนตรีของประเทศออสเตรเลียนะครับได้ออกมาเตือนว่ารัสเซียนั้นมีแผนที่จะบุกยูเครนนะครับภายใน 24 ชั่วโมงตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับซึ่งนายมอริสันนะครับได้บอกว่าอันที่จริงแล้วรัสเซียนั้นได้เริ่มทำการบุกยูเครนแล้วครับโดยกำลังทหารของรัสเซียนั้นมีความพร้อมรบสูงมากนะครับที่จะเข้าโจมตีแบบเต็มรูปแบบอีกทั้งนะครับเขายังได้อ้างรายงานข่าวกรองว่าเริ่มมีการยิงปืนใหญ่นะครับและพบหลักฐานอื่นๆที่ยืนยันได้ว่ารัสเซียนั้นเริ่มโจมตียูเครนแล้วครับอีกทั้งยังมีรายงานว่าภาพถ่ายทางดาวเทียมนะครับของบริษัทเอกชนของสหรัฐอเมริกานะครับก็ได้แสดงให้เห็นว่ารัสเซียนั้นได้เสริมกำลังเข้ามาตลอดนะครับยังแนวชายแดนทางด้านตะวันตกของยูเครนซึ่งตลอดระยะเวลาภายใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับมีรายงานว่าพบเห็นนะครับยานยนต์ทางการทหารมากกว่า 100 คันนะครับที่สนามบินขนาดเล็กแห่งหนึ่งซึ่งสนามบินแห่งนี้ล่ะครับมันก็ตั้งอยู่ตรงข้ามนะครับชายแดนทางทิศเหนือนะครับของยูเครนอีกด้วย คุณผู้ชมครับและเมื่อประมาณ 10:44 นาทีที่ผ่านมานี้เองนะครับสำนักข่าวต่างประเทศนะครับก็คือสำนักข่าว BNO News นะครับก็ได้รายงานสถานการณ์ปัจจุบันของยูเครนว่ารัสเซียนั้นได้เริ่มทำการนะครับโจมตียูเครนในหลายจุดด้วยกันนะครับเดี๋ยวแอดมินจะเอาแผนที่ขึ้นมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับว่าขณะนี้รัสเซียนั้นได้ทำการโจมตียูเครนในส่วนไหนกันบ้างนะครับก็อย่างที่เห็นตามในภาพเลยนะครับคุณผู้ชมรัสเซียนั้นได้โจมตียูเครนในหลายๆจุดนะครับและก็ยังมีรายงานอีกว่ารัสเซียนั้นได้ทำการโจมตีสนามบินวาซิเคียฟนะครับของยูเครนอีกด้วยทั้งนี้ก็ไม่แน่ว่ารัสเซียนั้นต้องการที่จะยึดสนามบินแห่งนี้หรือไม่นะครับ สำหรับแอดมินแล้วก็ขอยอมรับตรงๆเลยนะครับว่าเป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายของแอดมินมากนะครับซึ่งในทีแรกนั้นแอดมินคาดว่ารัสเซียนั้นจะไม่ทำการเข้าบุกยูเครนอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่ามันก็มีเหตุผลหลายๆอย่างที่ตอนนี้รัสเซียกำลังจะได้เปรียบนะครับในด้านของการเจรจาต่างๆครับท้ายนี้นะครับแอดมินก็อยากจะให้ทุกท่านนั้นใจเย็นๆก่อนนะครับรอรับชมนะครับข่าวสารจากช่องใหญ่ๆนะครับช่องที่เป็นทางการว่ารัสเซียนั้นได้ทำการบุกเข้าไปในยูเครนจริงหรือไม่นะครับเพราะว่าแหล่งข่าวที่แอดมินได้อ้างอิงมานั้นมันมาจาก Twitter นั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามเราต้องติดตามเรื่องนี้กันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมสุดท้ายนี้นะครับเดี๋ยวแอดมินจะทิ้งลิงก์ข่าวไว้ให้คุณผู้ชมเข้าไปอ่านกันเองนะครับซึ่งก็ เป็นการตีพิมพ์นะครับของเว็บไซต์นะครับประชาชาติธุรกิจนะครับซึ่งก็ได้ลงข่าวนี้ไว้ในวันนี้แหละครับก็คือวันที่ 24 กุมภาพันธ์นะครับ 2565 เวลา 10:45 นาทีที่ผ่านมานี้เองนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วครับ และถ้าหากว่ามีข่าวสารต่างๆ อัปเดตเข้ามานะครับแอดมินก็จะนำข่าวสารเหล่านั้น มาเล่าให้กับคุณผู้ชมได้รับฟังกันอย่างทันท่วงทีนะครับสำหรับวันนี้แอดมินขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ